อันดับแรกนะครับผมก็อยากให้ทุกท่าน อยู่ใน อิริยาบถที่ผ่อนคลายนะครับ ถ้าสมิทาที่ดีที่สุด ก็คือท่าที่เรานอนอยู่นะครับ หรือในระหว่างวันถ้าใครสามารถที่จะ นั่ง ก็ขอให้อยู่ในท่านั่งที่ มีพนักพิงหลังนะครับแล้วก็เอนหลังผ่อนคลายนะครับ ลำดับต่อมาก็อยากให้ทุกท่าน รู้สึก ทำความรู้สึกนะครับ อันนี้ผมใช้คำว่าความรู้สึกนะครับ เพราะยังเป็น กระบวนการที่ อยู่นอกบ้านอยู่ เรายังไม่เข้าไปในบ้านนะครับ อยากให้ทุกท่าน ทำความรู้สึก ถึง อิริยาบถ ของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ บางคนนอนในท่าไหน นอนหงาย นอนตะแคง ตะแคงซ้ายตะแคงขวา นอนกาย หมอนข้าง ยกเว้นท่านอนคว่ำนะถ้าใครก็ตามอยู่ในท่านอนคว่ำนี่ ต้องขออนุญาตให้ ค่อยๆนะเปลี่ยน อิริยาบถนะครับ มาเป็นท่าอื่นนะเพราะท่านอนคว่ำจะทำให้ เรา เข้าได้ยากนะครับเข้าไปในบ้านของเราได้ยากนะ ใครที่นั่งอยู่นะครับก็ ทำความรู้สึกรู้ อิริยาบถของการนั่ง นะครับ รู้จุดไหนที่มัน สัมผัส มากที่สุด จุดไหนที่มันรับ แรงน้ำหนัก ของร่างกายเรามากที่สุดนะครับ นั่ง เหยียดขา เอนหลังพิง มือวางอยู่ตรงไหนนะครับ พูดง่ายๆว่า ทำความรู้สึกถึงสภาพ ทั้งหมดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ ในความเข้าใจของผมนะครับในความเข้าใจของผม ถ้าในภาษา พระนะครับก็จะเรียกว่า สัมปชัญญะ นะครับสัมปชัญญะก็คือ มันระลึก รู้นะ ระลึกรู้ ใน แนวทางของการสมิทาตัวนี้ยังไม่ได้เป็นสตินะ ยังไม่ถึงขั้นสติ เพราะเรายังไม่ได้เข้าไปภายในนะ แต่อยู่นอกบ้านอยู่เฉยๆอยู่หน้าบ้าน เตรียม กำลังหากุญแจนะครับ ดอกไหนที่มันจะไขเข้าไปในบ้านเราได้บ้าง จากนั้นนะครับเมื่อเรารู้ พร้อมแล้วว่า ร่างกายเราอยู่ในอิริยาบถไหนนะครับ ก็ขอได้จง ทำความรู้สึก นะครับผ่อนคลาย นะครับ ผ่อนคลายคำว่าผ่อนคลายมันทำยังไงเนาะ เช่นนะครับ ทำความรู้สึกรู้ไปถึงที่ใบหน้า ปรากฏว่าอ๋อเรารู้แล้วหน้ามันขมวดอยู่ หัวคิ้วมันชนกันอยู่ มัน รู้สึกเกร็งๆที่ใบหน้าลำคอ ตรงนี้ถามว่ารู้ได้ยังไงนะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ รู้ได้ชัดด้วยตัวเองนะครับ พอเราสำรวจไปทั่วสะพางกายนะครับแล้วก็ รู้สึกได้ว่าตรงจุดไหนที่มัน ไม่ผ่อนคลายนะครับ เราก็ทำการ ผ่อนคลาย นะครับ ตรงจุดนั้น ให้มันรู้สึกสบาย นะครับหน้าที่ ขมวดคิ้วขมวดก็ ทำความรู้สึก ถึงความขมวดนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะ คลายออก นะครับ สำรวจตั้งแต่ หัวนะครับ หัว ลงมาที่ใบหน้า ครับ ลงมาที่ ลำคอ ครับโดยเฉพาะตรงช่วง ท้ายทอยนะครับจะเป็น จุดที่ มีความไม่สบายหรือการเกร็งเนี่ยเยอะที่สุดนะ ลงมาที่ ไหล่ ทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง ไล่ไปจนถึงปลายนิ้ว ลงมาที่แผ่นหลัง รู้สึกลงมาที่ทรวงอก ถ้ามีอาการ ติดขัดจากการหายใจนะครับ หรือหายใจไม่สะดวกนะครับก็ ขอได้โปรดปรับ ท่า ในการนอนหรือนั่งเนี่ยให้ อยู่ในท่าที่ เอื้อต่อการ ที่ลมนะครับ ลมหรืออากาศเนี่ยนะจะเดินได้สะดวกนะครับ รู้สึก ชัดลงมาที่ ท้อง ในท้อง แล้วก็ แผ่นหลังทั้งหมดนะครับ รู้สึกชัดลงมาที่ สะโพก ช่วงก้นนะครับแล้วก็ ทั้งหมดของ ท่อนล่างก็คือขา ต้นขา และใต้เข่าลงไปถึงปลายเท้านะครับ พอมารู้สึกถึงตรงนี้นะครับ โดยไล่ไปทีละจุด แล้วเรากลับมาสำรวจในภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง เราจะพบว่า แค่การทำ เพียงเท่านี้นะครับหรือว่าการสำรวจ สภาพในฐานสภาพภายนอกของเราเนี่ย เราจะพบว่า มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างนะครับได้ทำการ ห่อหุ้ม ตัวเราเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เหมือนมี ความเบาลอย นะครับ ใช้คำว่า มีความเบาลอย ก็ได้นะครับ มาห่อหุ้ม ตัวเราให้รู้สึก ถึงความสบายนะครับ จากการที่แค่เราสำรวจ ความรู้สึกเข้าไป ในอิริยาบถที่เราทำอยู่นะครับโดยเฉพาะ ใครก็ตามที่อยู่ในท่านอนนะครับ